ส่วนมากในเนี้ยเป็นอาหารฮาลาลทั้งหมดเลยทั้งศูนย์เลยโอเคอ่ะคุยหน่อยคุยหน่อย ชื่อร้านก่อน
ฟาลุกชื่อร้านข้าวมันไก่ย่างบังฟาลุกนะ
นี่ชื่อป้ายร้านชูซ่าอยู่ไหนป้ายร้าน
ถ่ายข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ครับ
ข้างบนนี่ข้างบนข้าวมันไก่บังฟาลุก ข้างบนชูซ่า โอเคข้าวมันไก่บังฟารุกค่ะนี่ เป็นข้าวหมกไก่
ข้าวมันไก่ย่างแล้วก็ข้าวมันเกิดข้าวแซ่บๆคนไทยซุปไก่แซ่บซุปเนื้อแซ่บครับ
โอ้นะคะนี่
อันนี้จะเป็นเมนูขายดีอีกหนึ่งเมนูครับ
ค่ะค่ะนะฮะแล้วก็ เมนูเด็ดของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง
ร้านจริงๆจะแนะนำเป็นตัว ซุปเนื้อแซ่บ แล้วก็จะเป็นข้าวมันไก่ต้มครับอันนี้จะเป็นตัวขายดี
โอ้ขายดีเลยนะ
ชาติ
คือต่างชาติมานักท่องเที่ยวมาคือก็จะสั่งทานกันเยอะ
ต่างชาติ ใช่ เดียว
ขายดีเนาะ
ขายดีขายดี
โอเค และอันนี้เมนูอะไรลูกชิ้น
อันนี้จะเป็นเมนูพวกลูกชิ้นเสียบไม้ครับ
ฮาลาลนะอิสลามทานได้โอเค
ฮาลาลหมดใช่
นะ เดี๋ยวอัสสลามุอะลัยกุมไปยังพี่น้อง ที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยนะคะมาที่นี่ได้ที่เอเชียทีคแล้วก็แวะมาที่ศูนย์อาหารตรงนี้ได้ศูนย์อาหารน้องจ๋าศูนย์อาหารตรงนี้โกดังที่เท่าไหร่นะ
โกดังเจ็ดครับอยู่ในเอเชีย
โกดัง7นะคะก็จะเป็นเหมือนศูนย์อาหารเนาะแล้วก็เน้นแบบฮาลาลก็คืออิสลามทานได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ฝนตกมาได้ครับเพราะว่าที่นี่มีแอร์มี
โทษนะเป็นอิสลามที่ไหน
เป็นมุสลิมเป็นมุสลิม
เป็นมุสลิมที่กรุงเทพ
กรุงเทพใช่
โอเคจะโอเค อ่ะต้องขอขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในช่องของเรานะคะช่อง YouTube ต้นน้ำเชิญยิ้มนะอย่าลืมไปกดติดตามนะ
ติดตามนะครับ
โอเคค่ะหนูขอเต้นโชว์นิดนึงลูกตามสไตล์สายฮาดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเอานิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง ผู้ชายอ่ะผู้ชายขี้อายสู้ดีเจต้นน้ำก็ไม่ได้เอ้า เฮ้ โอเคค่ะขอบคุณน้องที่น่ารักน้องชื่ออะไรนะฟาลุก
ลีฟครับ
ลิฟ
ชื่อป่า
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณน้องลิฟมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเรานะคะก็ฝากติดตามช่องพี่ด้วยนะอย่าลืมไปกดแชร์กระทืบแชร์เลยนะโอเคป่ะกระทืบแชร์กระทืบ
รีฟ แชร์ครับ เดี๋ยวให้ลูกเพจช่วยแชร์
พิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะในช่อง YouTube นะ เอาหันหลังหันหลังดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มโอเคเปล่าไปกดเลยนะ
เดี๋ยวไปกดเดี๋ยวไปกดนะ
กดเลยนะ แล้วก็ Facebook TikTok ก็ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มกดให้หมดเลยนะโอเคป่ะถึงไหนก็ถึงไหนแล้วนะโอเคป่ะ เจอกันขอบคุณค่ะแล้วเจอกันที่ช่องของเรานะคะขอบคุณครับ ร้านข้าวมันไก่บังฟารุกค่ะ ถ้ามาที่ เอเชียทีคแล้วอย่าลืมแวะมาร้านนี้นะนี่น้องน่ารักด้วยนี่ที่สำคัญหล่อมากค่ะคุณผู้ชมเอา ชอบของแปลกบอกได้นะคะแลกไลน์กัน <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะ